คือผมขอออกมาพูดหน่อยแล้วกันนะว่าทำไม โอ ซี ตัวละครผมเนี่ยมันถึงคล้ายๆกับไอ้คนในภาพนี้ ซึ่งก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าผมก็ไปเอาของเขามาแล้วนั้นก็มาทับตัดแปะเป็นตัวละครของตัวเอง ซึ่งก็ไปวาดมาอีกทีแหละ คือไปวาดในลายเส้นของเขาแล้วนั้นก็เอามาเป็นลายเส้นตัวเองอะไรประมาณนี้ใครเอาไว้หน้าบ้านกูอีกแล้วเนี่ย <laughs> และ ผมอ่ะก็เดี๋ยวแล้วผมก็ไปขออนุญาตเจ้าตัวมาแล้ว ซึ่งเจ้าตัวเขาก็บอกว่าได้ และได้เลยนั่นแหละ คือผมก็เลยเอา ตัวละคร ผมเนี่ย <laughs> ตัวละครของผมเนี่ยไอไอตัวซาโบเวอร์ชันผู้หญิงเนี่ย เอามาตัดแปะใส่ในคลิปช็อตหลายๆคลิปเลย และในคลิปยาวก็อาจจะใช้อยู่เหมือนกัน แต่ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะได้ใช้ไหม เพราะเนื่องจากผมนั้นค่อนข้างจะไม่สบายใจในการใช้ตัวละครตัวนี้ละ เพราะเนื่องจากมีคอมเมนต์มาบอกว่า โอ ซี ของผมเนี่ยมันค่อนข้างคุ้นๆ ซึ่งก็ก็ไม่แปลกอะไรก็พูดไปตั้งต้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ผมอยากให้ทุกคนในชุมเดี๋ยวในใน YouTube เนี่ยมาโหวตชุมชนของผมว่าผมควรใช้ตัวละครตัวนี้ต่อไหมหรือ ปิดตำนานของเอ่อ โอ ซี ซาโบ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไอตัวซาโบผู้หญิงเนี่ยเออควรปิดไหมอะไรประมาณนี้เออ ซึ่งคลิปนี้นั้นก็จะไม่มีการตัดเสียงพูดอะไรของผมทั้งนั้นเลย เพราะว่าผมนั้นอยากจะแบบพูดให้เทคเดียวมันจบๆไปเลย แต่ก็จะตัดแต่ไอ้ภาพมาประกอบและบรรยายอะไรนี่แหละ ซึ่ง ก็ใส่ให้มันดูรู้เรื่องมากกว่าเดิมนะ และผมก็ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์นั้นด้วยนะ ที่รู้สึกเหมือนเหมือนมาเตือนอะ <laughs> เหมือนออกมาเตือนอะและเพราะว่าผมนั้นก็เริ่มไม่สบายใจแล้วที่จะใช้ไอ้ ไอ้ตัวมาสคอตตัวนี้ต่อ แต่ ผมอยากให้ผมก็อยากให้ทุกคนในช่องผมเนี่ยมาโหวตกันนะครับว่าผมควรใช้ต่อหรือไม่ควรใช้แล้วปิดตำนานไปเลย ก็มาช่วยโหวตกันหน่อยนะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ และผมก็ต้อง บ๊ายบายครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ มันเทคเดียวจบจริงๆอ่ะ และแบบ คลิปนี้ก็ความตลกก็ไม่ได้มีซะด้วยอ่ะ ผมก็เอามาทำเพื่อบอกเฉยๆนะว่า ผมอ่ะได้ผมก็ได้รับอนุญาตมาจาก เอ่อคนที่วาดภาพนี้แล้ว แต่ ผมก็ยังไม่สบายใจอยู่ดี ผมก็เลยต้องขอขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะ ใครทนฟังได้นี่คือผมผมชื่นชมพวกคุณมากเลย <laughs> เพราะว่า มันว่าไงดีอะเหมือนผมถ่ายไลฟ์สดนะตอนนี้ แต่ผมไม่ได้ถอด <laughs> ผมไม่ได้ไลฟ์สดอะเออ นี่พูดผิดจริง ก็บ๊ายบายครับ See you again my friend จุ๊บหัว